สวัสดีครับ หนุ่มบูรพาฟาร์ม นี้จะพามาดู องุ่น ดอนบาส ในเข่งเบอร์หก ปลูกแบบซุ้มเห็ด นะครับ หลังจากที่พุนไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เรามาดูกัน นี่นะครับ ดอกมาแล้วครับ เห็นนะฮะดอกมัน อันนี้ก็มีดอกเห็นไหมครับ อันนี้ก็ ดอกก็มาแล้วเหมือนกัน นะครับ อ่า ทยอยทยอย ทยอยแตกแตกช่อพร้อมดอก นะครับ ทยอยแตก ดอกยังเป็นกระเปาะอยู่ นะครับ อ่ะนี่ ช่อใหญ่ เห็นไหมครับเนี่ย เขาจะแตกออกมาพร้อมกับช่อดอก เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกเนี่ยห้อย ห้อยห้อยอ่าตามโครงเหล็กนะครับ ซุ้มดอกเห็ดนะฮะมันจะห้อยห้อยห้อยรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็พ่นบำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเล นะครับแล้วลดต้น พ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเล เพื่อเร่ง การเติบโตของเขา เดี๋ยวตรงนี้ก็จะออก นะครับ เดี๋ยวพอออกมาเนี่ยเราก็จะคัดเลือก อย่างกิ่งเนี้ยใช่ไหมกิ่งอย่างเงี้ย มันจะมีหนึ่งตาสองตาสามตา เราก็จะคัดเลือกไว้แค่ตาเดียวนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาออกมาก่อนแล้วก็เลือกดูว่าช่อไหนมันสมบูรณ์ เรา เราก็จะเอาไว้นอกนั้นอีกสองตาเนี่ย เราก็จะเด็ดออกสมมุติว่า ช่อเนี้ย มันออกมาเนี่ยช่อใหญ่ช่อดอกใหญ่กว่า ไอ้ตานี้กับตานี้เราก็จะเด็ดออกเพื่อเลี้ยงอันเดียว นะครับเดี๋ยวสารอาหารมันไม่พอ เพราะว่ารากเขาถูกจำกัดด้วยขนาดเข่ง แต่นี้มีคนลูกค้าสมาชิกหลายๆท่านสอบถามมาว่า เข่งแบบเนี้ย มันอยู่ได้นานไหมโอ้มันอยู่ได้หลายปีครับ นะครับอยู่ที่เราดูแลนะครับ อยู่ได้หลายปีเป็นสิบปีมันก็อยู่ได้ครับ นะฮะเพราะว่า ต้นเขาต้นเขาอยู่ประมาณนี้นะครับเราเราเราบังคับไม่ให้โตไปกว่านี้แล้วเราก็จะเลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละครับแต่กิ่งของมันอ่ะกิ่งกับลำต้นของมันอ่ะมันจะขยายใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆมันจะเหมือนบอนไซครับ ถ้าถ้าถ้าไม่เข้าใจให้นึกถึงต้นไม้บอนไซ อันนี้คือเราบอนไซของเขา นะครับเราบอนไซองุ่นให้อยู่ในภาชนะจำกัด นะครับ มันก็อยู่ได้นานครับ นะหลายเป็นหลายสิบปีครับมันอยู่ที่เราดูแล บำรุงใส่ปุ๋ยไหมใส่น้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ เนี่ย แต่ถ้าจะเก็บไว้ถ้าเห็นถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะครับก็เราเลี้ยงใบให้มันมีใบอยู่ประมาณสักยี่สิบใบ นี่นะครับ อันนี้ดอนบาร์นะครับดอนบาร์เป็นสายพันธุ์ดีนะครับ อร่อยกรอบหวาน นะครับดอนบาร์ แบบนี้นะครับ ส่วนหลายๆท่านสงสัยว่าเชือกเนี่ยมีไว้ทำอะไร เชือกเนี่ยมีไว้สำหรับตอนที่เราเลี้ยงกิ่งเคนนะผมจะให้มันเลื้อยลงไปตามเชือกเนี่ย จะพันเชือกลงไป นะครับเราจะปล่อยห้อยก็ได้นะครับแต่ถ้าปล่อยห้อยอาจจะลุงลังหน่อยแต่เราถ้าเราอยากให้มันเป็นระเบียบแล้วก็เนี่ยเอาเอากิ่งเนี่ยครับพันตามเชือกลงไป ลูกมันจะห้อยห้อยอยู่ตามขอบนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า หนุ่มบูรพาฟาร์ม รายงานถ้าสนใจน้ำหมักปลาทะเลก็สอบถามเข้ามาได้นะครับลิตรราคาลิตรละสองร้อยบาทไม่มีปลายทางนะครับใช้โอน แล้วก็อัตราการใช้ก็ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรลดต้นพ่นใบใช้กับพืชได้ทุกประเภทเลย นะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงนี่ครับดู ดูใบผมเนี่ยเขียวหนาใบองุ่นเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับเขียวหนาเลย โอเค วันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า